สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่กับโปเกมอนทุกตัวที่ถูกปล่อยในอนิเมะใน part ที่ 3 เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ ในคลิปนี้จะมีตัวอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ ตัวแรกครับนูเมลกอนคนปล่อยก็คือซาโตชิ ในภาค XY ตอนที่ 57 ซาโตชิได้เห็นนูเมล่าตกมาจากฟ้า มันบังเอิญตกลงมาใส่หน้าเขาพอดี มันดูอ่อนแอและเหนื่อยล้ามาก เนื่องจากมันหนีจากการไล่ล่าที่เกิดจากการแยกดินแดนในบ้านเกิดของมันมา ซาโตชิได้คอยดูแลมันและชวนมันเข้าทีมในที่สุด จากนั้นมันก็ต่อสู้เคียงข้างซาโตชิเรื่อยมาจนสามารถวิวัฒนาการเป็นนูเมลกอน ต่อมาในตอนที่ 70 พวกซาโตชิได้บังเอิญเดินทางมาที่บ้านเกิดของมันพอดี มันรู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาที่บ้านเกิดอีกครั้ง ต่อมาก็เกิดเหตุการณ์แย่งชิงดินแดนขึ้นมาอีก โดยมีฟราเจสเป็นหัวหน้าของฝ่ายบุกรุก นูเมลกอนและเพื่อนๆของมันได้ออกไปต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดของพวกมันไว้ การต่อสู้ดำเนินไปสักพักก็เป็นฝ่ายนูเมลกอนเองที่สามารถเอาชนะฟราเจสไปได้ในที่สุด หลังเรื่องทุกอย่างจบลงแล้วซาโตชิก็บอกให้นูเมลกอนนั้นอยู่ที่นี่กับเพื่อนๆ คอยดูแลบ้านเกิดต่อไป เพราะซาโตชิรู้สึกว่านูเมลกอนนั้นดูมีความสุขมากเมื่อได้อยู่กับเพื่อนๆ จากนั้นทั้งคู่ก็บอกลากันทั้งน้ำตา ก่อนศึกคาร์ลอสลีกคาโตชิได้กลับไปที่บ้านเกิดของมันอีกครั้ง และได้ชวนมันกลับมาเข้าทีมเพื่อการแข่งขันครั้งสุดท้ายในภูมิภาคนี้ แต่หลังจากการแข่งขันเสร็จสิ้นซาโตชิก็ได้พามันมาส่งที่บ้านเกิดของมันดังเดิม และได้บอกนูเมลกอนว่าเราจะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เจอยันจบเรื่องนะครับ ไปที่ตัวต่อไปครับ มาอิกะ คนปล่อยก็คือโคจิโร่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในภาค XY ตอนที่ 54 เป็นตอนที่พวกซาโตชิและแก๊งล็อกเก็ตต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มคารามาเนโลที่มีความคิดที่จะยึดครองโลกด้วยวิธีการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับพวกมัน มันได้พยายามสะกดจิตมาอิกะของโคจิโร่ให้เป็นพวกของมัน และมันก็ทำได้สำเร็จ แต่ด้วยความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของโคจิโร่เขาก็สามารถเกลี้ยกล่อมมาอิกะให้กลับมาเป็นปกติได้ด้วยวิธีการเอาครัวซองของโปรดของมันมาล่อ จากนั้นพวกซาโตชิกับแก๊งล็อกเก็ตก็รวมพลังการต่อสู้กับพวกคาราเมเนโลและสามารถหยุดยั้งแผนร้ายของพวกมันได้สำเร็จ หลังเหตุการณ์นี้พวกมาอิกะและคาราเมเนโลป่าก็ได้ชวนมาอิกะของโคจิโร่ไปฉลองชัยชนะด้วยกัน เมื่อโคจิโร่มองไปที่พวกมันก็รู้สึกว่ามันดูมีความสุขดี และคิดว่าจะปล่อยมันไว้ที่นี่น่าจะดีกว่า เมื่อโคจิโร่กำลังเดินจากไป ไมกะของเขาก็ได้ลอยตามมาเพื่อบอกว่ามันอยากอยู่กับโคจิโร่มากกว่า โคจิโร่รู้สึกดีใจมากที่ไมกะยังคิดอยากจะอยู่กับเขา จากนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนใจไม่ปล่อยมันไป คล้ายๆกับตอนที่ซาโตชิคิดจะปล่อยพิกาชูนะครับ ตัวต่อไปครับโซนันส์คนปล่อยก็คือมูซาชิ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในภาค XY ตอนที่ 63 เป็นตอนที่แก๊งล็อกเก็ตถูกพวกซาโตชิส่งลอยขึ้นฟ้าไปตั้งแต่ต้นเรื่อง แต่ครั้งนี้แปลกออกไปเพราะมูซาชิดันไปตกคนละที่กับโคจิโร่และเนียสนะครับ เธอได้ตกมาบริเวณหน้าผาและถูกคุซานะทำให้ตกน้ำไป มูซาชิผมเปียกน้ำนี่ดูสวยขึ้นมากเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งได้ช่วยเธอเอาไว้ โดยเขามีชื่อว่าดร.ไวท์มีอาชีพเป็นหมอที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ หลังจากมูซาชิถูกช่วยเหลือ เขาก็ตกหลุมรักหมอคนนี้ทันที และเกิดความลังเลที่จะออกจากแก๊งล็อกเก็ตเพื่อจะมาอยู่คอยเป็นผู้ช่วยให้คุณหมอ และหวังว่าจะได้แต่งงานกับเขา คุณหมอเขามีโปเกมอนอยู่ด้วยกัน 4 ตัว นั่นก็คือโซนัสเพศเมีย และโซนาโนะ3ตัว ที่น่าจะเป็นลูกๆของมัน โซนัสของมูซาชิที่เป็นเพศผู้ก็ดูเข้ากันกับโปเกมอนของคุณหมอได้ดี จนดูเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นยังไงอย่างนั้น จากนั้นไม่นานมูซาชิได้รับรู้ความจริงที่ว่าคุณหมอนั้นไม่ได้มีใจให้เธอเลยแม้แต่น้อย เธอจึงรู้สึกอกหักและกลับไปอยู่แก๊งล็อกเก็ตเหมือนเดิมดีกว่า โดยปล่อยให้โซนัสของเธออยู่ที่นี่ต่อไป เพราะมันดูมีความสุขดีที่ได้อยู่กับโปเกมอนของคุณหมอ ในช่วงท้ายของตอนแก๊งล็อกเก็ตได้ต่อสู้กับโปเกมอนฮันเตอร์และกำลังจะเสียท่า ทันใดนั้นเองโซนัสของมูซาชิก็ได้กลับมาช่วยทุกคนได้ทันเวลา ที่มันกลับมาก็เป็นเพราะว่ามันอยากอยู่กับมูซาชิและแก๊งล็อกเก็ตมากกว่า ก็สรุปได้ว่ามูซาชิได้ปล่อยมาแล้วแต่มันไม่ยอมไปนั่นเองนะครับ ไปที่ตัวต่อไปครับ เก็กโคงะของซาโตชิ ซาโตชิได้รับเคโรมัตสึมาจากด็อกเตอร์พลาตันตั้งแต่เดินทางในภูมิภาคคาร์ลอสใหม่ๆ เนื่องจากว่ามันไม่ยอมรับเทรนเนอร์คนไหนเลยนอกจากเขา ทั้งคู่ได้ต่อสู้เคียงข้างกันเรื่อยมาจนมันวิวัฒนาการเป็นเก็กโคงะได้ในที่สุด ซาโตชิกับเก็กโคงะมีความรู้ใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนมันสามารถวิวัฒนาการไปได้อีกขั้นเป็นร่างพิเศษที่เรียกว่าการซิงโครทำให้ทั้งคู่สามารถรับรู้ถึงกันแม้จะอยู่กันคนละที่ก็ตาม ในภาค XYZ ตอนที่ 47 พวกซาโตชิได้เจอกับแก๊งนีโอแฟร์ที่ยังหลงเหลือจากการจับกุม พวกเขาได้ทำตามเจตนารมณ์ของแก๊งแฟร์ต่อไป นั่นก็คือการรวบรวมซีการ์ดคอร์เพื่อที่จะเรียกซีการ์ดคอมพลีทฟอร์มมาให้ได้ แต่ในท้ายที่สุดพวกซาโตชิก็ได้ขัดขวางแผนการของเขาได้สำเร็จ และเขาก็ได้ถูกจับกุมไป ในช่วงท้ายของตอนซีการ์ดฟอร์ม 50% ได้มาขอให้เก็กโคงะช่วยมันกำจัดพลังงานชั่วร้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ในภูมิภาคคาร์ลอสให้หมดไป เก็กโคงะได้ตอบรับคำขอของซีการ์ดและซาโตชิก็เข้าใจได้ว่าถึงเวลาที่ทั้งคู่ต้องจากกันแล้ว ก่อนจากกันซาโตชิได้บอกกับเก็กโคงะว่าที่เขาได้เจอกับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นโชคชะตาที่กำหนดให้ทั้งคู่ได้มาเจอกัน ไปที่ตัวต่อไปครับฮิโดฮิเดะของโคจิโร่และมิมิคิวของมูซาชิ ฮิโดฮิเดะถูกโคจิโร่ปล่อย2ครั้งด้วยกัน โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในภาคซันแอนด์มูนตอนที่ 58 เป็นตอนที่ฮิโดฮิเดะได้เจอกับโดฮิโดฮิเดะที่เป็นโปเกมอนที่มันเคยแอบชอบก่อนจะได้มาเจอกับโคจิโร่ โคจิโร่เลยคิดจะปล่อยมันเพราะคิดว่าถ้ามันได้อยู่กับโดฮิโดฮิเดะก็น่าจะมีความสุขมากกว่าอยู่กับเขา แต่สุดท้ายมันก็ไม่ยอมไป เพราะตอนนี้มันได้รักโคจิโร่เข้าให้แล้วนั่นเอง จนกระทั่งในตอนที่ 146 ที่เป็นตอนสุดท้ายของภาคซันแอนด์มูน ซาคากิได้ติดต่อมาที่แก๊งร็อกเก็ตเพื่อเรียกตัวพวกเขาให้กลับมาที่ภูมิภาคคันโต เพื่อรายงานสิ่งที่ได้มาทั้งหมดในภูมิภาคอโลล่า แก๊งร็อกเก็ตไม่อยากให้โปเกมอนที่เขาจับได้ในภูมิภาคนี้ไปอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของแก๊งร็อกเก็ต เพราะพวกเขาคิดว่ามันคงไม่มีความสุขถ้าไปอยู่ที่นั่น พวกเขาจึงตัดสินใจปล่อยมันไว้ที่นี่ให้อยู่กับคิเทรุคุมะ และฝากให้มันคอยดูแลฮิโดอิเดะกับมิมิคิวด้วย แก๊งร็อกเก็ตจากไปในขณะที่โปเกมอนของพวกเขากำลังหลับอยู่ เพราะไม่อยากโศกเศร้าที่ต้องจากกัน จากนั้นคิเทรุกุมะก็ได้อุ้มบอลลูนของแกล็อกเก็ตและเหวี่ยงขึ้นฟ้าไปเพื่อที่จะได้ไปถึงภูมิภาคคันโตได้ไวขึ้น ในช่วงท้ายของตอนนี้ ภาพก็ตัดมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าฮิโดอิเดะกับมิมิคิวนั้น ก็ดูมีความสุขดีที่ได้อยู่ที่นี่กับคิเทรุกุมะและนุยโคกุมะนะครับ ตัวต่อไปครับเบเวนอม คนปล่อยก็คือซาโตชิ หลังผลกระทบจากเนครอสมาที่อาศัยอยู่ในบ้านเกิดของมัน ได้เปลี่ยนพื้นที่สีเขียวให้มีแต่ความมืดมนทำให้เบเวนอมต้องหาที่อยู่ใหม่โดยเดินทางข้ามอัลตราโฮมานะครับ มันได้โผล่มาที่ภูมิภาคอโรราและได้เจอกับพิกาชูของซาโตชิ และมันก็ชอบพิกาชูเอามากๆ หลังจากนั้นแกล็อกเก็ตก็พยายามจะจับตัวมันทั้งคู่ไป แต่ซาโตชิก็ได้มาช่วยทันเวลานะครับ ด้วยคำแนะนำของลูซามิเนะซาโตชิเลยจับเบเวนอมตัวนี้เอาไว้ เพื่อศึกษาจนกว่าจะรู้ว่ามันมาจากที่ไหน และทั้งคู่ก็สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ ในภาคแซนมูนตอนที่ 90 ก็เป็นตอนที่พวกซาโตชิได้เข้าไปที่บ้านเกิดของมัน และสามารถจัดการกับเนครอสมาได้สำเร็จด้วยพลังของโซกาเลโอและลูนาร่าทำให้บ้านเกิดของเบเวนอมกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง ในขณะที่พวกซาโตชิกำลังเดินทางกลับเบเวนอมของซาโตชิก็ได้มาบอกว่ามันขอที่จะอยู่บ้านเกิดของมันต่อไป เพื่อช่วยทุกคนปกป้องที่นี่ ซึ่งซาโตชิก็เข้าใจได้และทั้งคู่ก็ได้บอกลากัน หลังจากนั้นในตอนที่ 140 มันก็ได้เดินทางผ่านอัลตราโฮมาเพื่อช่วยจัดการกับอากุจิคิงที่มาบุกรุกภูมิภาคอโลล่า มันได้เปลี่ยนร่างเป็นอาโกยอนแล้ว และซาโตชิก็ได้ชวนมันกลับเข้าทีมอีกครั้ง เพื่อใช้ในการต่อสู้ชิงแชมป์อโลล่า หลังจากนั้นในตอนที่ 145 ซาโตชิก็ได้ปล่อยมันอีกครั้ง หลังจากได้แชมป์ของอโลล่าแล้ว เพราะเข้าใจดีว่าอาโกยอนคงอยากจะปกป้องบ้านเกิดของมันต่อไปนะครับ ตัวต่อไปครับเกงก้า คนปล่อยก็คือเทรนเนอร์ไม่ทราบชื่อคนหนึ่ง เทรนเนอร์คนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโชคร้ายขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีเกงก้าอยู่ด้วย เขาก็เลยปล่อยมันทิ้งไว้ที่คฤหาสน์แห่งหนึ่ง โดยหลอกมันว่าให้มันคอยอยู่ที่นี่ และจะกลับมารับในภายหลัง มันรอคอยอยู่วันแล้ววันเล่ายังมีความหวังว่าสักวันเทรนเนอร์ของมันจะกลับมารับ แต่ก็ไม่มีวี่แววกลับมาสักที จนมันรู้สึกตัวแล้วว่ามันได้ถูกหลอก มันโกรธแค้นเทรนเนอร์ของมันมากๆ และพาลใส่ทุกคนที่พยายามจะเข้ามาอยู่ที่นี่ จนกระทั่งพ่อของโฮฮารุมาเปิดศูนย์วิจัยที่คฤหาสน์แห่งนี้ แม้จะถูกเกงก้ากลั่นแกล้งบ้าง แต่สุดท้ายเขาก็ชินและสามารถอยู่ที่นี่ได้ ในภาคเจอร์นี่ตอนที่ 16 หลังจากมันได้เจอกับซาโตชิ และทำให้ซาโตชินั้นเหมือนกับโดนคำสาปโชคร้าย โดยการแอบไปอาศัยอยู่ในเงาของเขา ซาโตชิได้บังเอิญไปเจอกับเทรนเนอร์ของเกงก้า เขาก็ได้พูดออกมาตามตรงว่า เขาตั้งใจปล่อยเกงก้าไปจริงๆ เพราะมันทำให้เขาโชคร้าย และเมื่อไม่มีมันเขาก็โชคดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเกงก้าที่แอบอยู่ในเงาของซาโตชิได้ยินเข้า มันก็ได้ระเบิดโทสะออกมาโจมตีใส่เขาทันทีจนวิ่งหนีไป หลังจากนั้นไม่นานเกงก้าที่แยกตัวออกไปก็ได้โดนแกล็อกเก็ตจับตัวเอาไว้ แต่ซาโตชิก็ได้มาช่วยมันได้ทันท่วงที และมันก็ได้ร่วมมือกับซาโตชิส่งแกล็อกเก็ตลอยขึ้นฟ้าไป จากนั้นซาโตชิก็ได้ชวนมันเข้าทีม ซึ่งมันก็ตอบตกลงนะครับ เพราะได้ถูกใจซาโตชิเข้าให้แล้ว ตัวต่อไปครับแรบบิฟูดคนปล่อยก็คือโก หลังจากที่ฮิบัดดี้ของโกเปลี่ยนร่างเป็นแรบบิฟูดมันก็ดูเย็นชากับโกมากขึ้นเรื่อยๆ ในภาคเจอร์นี่ตอนที่ 22 ซาโตชิกับโกได้เดินทางไปภูมิภาคโฮเอ็นเพื่อศึกษาพฤติกรรมของอาเงฮัน ที่นั่นแรบบิฟูดได้เจอกับโปเกมอนป่าที่น่าสงสารทำให้มันคิดถึงตอนที่ตัวเองยังเป็นโปเกมอนป่าเหมือนกัน ว่าตอนนั้นมันอดอยากมากเพียงใด มันได้ขอให้โกซื้อแอปเปิลให้มันจำนวนมาก แต่มันกลับไม่แบ่งให้ใครเลยแม้กระทั่งเทรนเนอร์ของมันเองทำให้โกรู้สึกน้อยใจขึ้นมา ในคืนนั้นเองแรบบิฟูดได้ออกไปข้างนอกคนเดียว โกกับซาโตชิก็เลยตามมันไปและได้พบว่าแรบบิฟูดได้เอาแอปเปิลมาแบ่งให้กับพวกโปเกมอนป่า และสอนให้พวกมันเต้นอีกด้วย ทันใดนั้นเองแก๊งโดกอมก็ได้มาท้าเต้นกับพวกโปเกมอนที่อาศัยอยู่ที่นี่เพื่อแย่งชิงพื้นที่ ไม่ท้าตีท้าต่อยนะครับ โปเกมอนที่นี่แย่งชิงพื้นที่ด้วยการเต้น แต่ท้ายที่สุดแล้วแรบบิฟูดก็ได้นำทีมโปเกมอนป่า และสามารถเอาชนะการดวลเต้นครั้งนี้ไปได้ โกเห็นว่าแรบบิฟูดดูมีความสุขมากกว่าอยู่กับเขาเมื่อได้อยู่ที่นี่ เขาก็เลยปล่อยมันทิ้งไว้ขณะมันหลับ และรีบขึ้นรถไฟไป แต่เมื่อรถไฟออกจากชานชาลาแล้วเขากลับโหยหามันซะงั้น หลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าแรบบิฟูดนั้นได้ขึ้นรถไฟมาทันเวลา เพราะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อยากอยู่ที่นั่น และมันก็มีความสุขดีเมื่อได้อยู่กับโก แต่แค่มันแสดงออกไม่เก่งเฉยๆ เป็นโปเกมอนสายซึนนะครับ ตัวต่อไปครับซารุโนริของแก๊งล็อกเก็ตซารุโนริเป็นหนึ่งในกาชาโปเกมอนที่ทางสำนักงานใหญ่แก๊งล็อกเก็ตส่งมาให้แก๊งล็อกเก็ตใช้สู้ในแต่ละตอน เพื่อที่ให้คนดูจะได้เห็นโปเกมอนตัวอื่นๆออกมามีบทบ้างนะครับ มันซุกซนมากและไม่อยากอยู่กับแก๊งล็อกเก็ตอีกแล้ว มันเลยหนีออกมาและบังเอิญได้เจอกับโก มันถูกใจโกมากและอยู่กับเขาตั้งแต่นั้นเรื่อยมา เมื่อแก๊งล็อกเก็ตมาจับตัวมันคืน มันก็พยายามขัดขืนอย่างเต็มที่ ด้วยความช่วยเหลือของพิกาจูของซาโตชิที่สามารถทำให้มอนสเตอร์บอลหลุดจากมือของมูซาชิได้ ซารุโนริก็ได้ใช้ไม้คู่ใจของมันฟาดลงไปที่มอนสเตอร์บอลของตัวมันเองจนแตกเพื่อปลดปล่อยพันธนาการของมันกับแก๊งล็อกเก็ตได้สำเร็จ เมื่อมูซาชิปามอนสเตอร์บอลลูกใหม่ไปเพื่อจับมันอีกครั้ง โกก็ได้ปามอนสเตอร์บอลไปจับมันเช่นกัน สุดท้ายมันก็เลือกใช้ไม้ฟาดมอนสเตอร์บอลของมูซาชิจนกระเด็นไปโดนหน้าของเจ้าตัว และยอมให้มอนสเตอร์บอลของโกจับมันแต่โดยดี และหลังจากนั้นมันก็ได้เป็นลูกรักคนใหม่ของโกนะครับ ไปที่ตัวต่อไปครับฟลายเต้ คนปล่อยก็คือโก โกได้จับฟาเบเบ้มาทั้งหมด 5 ตัว โดยที่แต่ละตัวนั้นมีสีดอกไม้ไม่ซ้ำกัน ในภาคเจอร์ดี้ตอนที่ 66 ทุกตัวได้เปลี่ยนร่างเป็นฟลายเต้หมด ยกเว้นเพียงตัวเดียวนั่นก็คือตัวที่มีดอกไม้สีขาว สาเหตุที่มันไม่สามารถเปลี่ยนร่างได้นั่นเป็นเพราะว่าดอกไม้ของมันเสียหายนั่นเอง โกกับซาโตชิเลยพากันไปหาดอกไม้ แต่ก็ไม่เจอดอกไม้ที่ฟลาเบเบ้ต้องการสักที ต่อมาพวกเขาได้รับคำแนะนำว่าดอกไม้สีขาวนั้นหายากต้องไปหาบนภูเขาเท่านั้น พวกเขาก็ได้ขึ้นไปตามหา และสุดท้ายก็พบดอกไม้ที่ฟลาเบเบ้ต้องการในที่สุด หลังจากฟลาเบเบ้ได้ดอกไม้ดอกใหม่แล้ว มันก็วิวัฒนาการเป็นฟลายเต้ทันที และขออยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อคอยดูแลสวนดอกไม้ที่นี่ให้อุดมสมบูรณ์ เผื่อว่าจะมีฟลาเบเบ้มาตามหาดอกไม้เหมือนกับมันอีก ซึ่งโกก็เข้าใจและยอมปล่อยมันไปแต่โดยดีนะครับ ไปที่ตัวสุดท้ายที่ถูกปล่อยในอนิเมะภาคซาโตชิ นั่นก็คือมุเกนไดนาของดันเด้ เดิมทีมันเป็นโปเกมอนตัวที่ 5 ของโกที่ถูกจับได้ในภูมิภาคกาล่าหลังจากมันออกอาละวาดซาโตชิกับโกช่วยกันโยนบอล แต่บอลเป็นของโกจึงนับว่าเป็นโปเกมอนของโกนะครับ เขาคิดว่ามุเกนไดนาไม่ยอมรับในตัวเขา และมันคงจะดีกว่าถ้าให้มันอยู่ภายใต้การดูแลของคนเก่งๆอย่างดันเด้ เขาก็เลยให้ดันเด้ไป ศาสตราจารย์แมกโนเลียกับดันเด้ได้คอยศึกษามันและพยายามทำให้มันคุ้นชินกับการอยู่กับผู้คนให้ได้ ในภาคเจอร์นี่ตอนที่ 132 มันได้หลุดออกมาจากสถานกักกัน และได้บินไปยังกลางสนามของการแข่งขันรอบชิงระหว่างดันเด้กับซาโตชิ มันได้รักษาเสถียรภาพของอนุภาคกาล่าจำนวนมหาศาลที่ปรากฏรอบๆสนามกีฬา เพื่อเป็นของขวัญอำลา มุเกนไดนาได้ชาร์จไดนาแม็กแบนของซาโตชิกับดันเด้เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ได้อีกครั้งเป็นครั้งที่ 2 ในการต่อสู้อีกด้วย จากนั้นมุเกนไดนาก็ได้บินจากไปจนลับขอบฟ้า นี่ไม่ได้เป็นการถูกปล่อยแต่ว่าเป็นการหนีออกมาเองนะครับ ไม่งั้นจะเสียชื่อโปเกมอนในตำนานหมด และนี่ก็คือโปเกมอนทุกตัวที่ถูกปล่อยในอนิเมะภาคซาโตชิใน part สุดท้าย ทุกคนชอบตัวไหนหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ